ท่วมรัฐสภา แจววนไปมา รอเมียคนใต้ ตัวเลข3ครับป้า เงินหมื่นทั่วหน้า ค่าไฟลดกี่โมง ค่าข้าว ทะลุชั้น 14 ค่าแรงชั้นจี ไม่ต้องร้องไห้ ฝันว่ามีกินมีใช้ โฆษณามากไป ไม่เห็นก็ทำได้ นายกคงเมาฝุ่น ประชาชนต้องลุ้น จะมะเร็ง
แนทจีโอแกนเลยมั้ง
หรือ มะ หมูเด้ง